สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกหก ครับผม จะมาตามเลขปู่สามแปดให้ เอฟ ซี ทางช่องเด้อ แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะโอนเงินผ่านผมมาครับผมนี่ครับ คุณกาญจนาไฮเซลมันครับผมเนาะห้าร้อยบาทครับ คุณสมบุญแสงอยู่ หนึ่งพัน บาทครับนี่ครับผมเนาะ ก็ขอ อนุโมทนาสาธุบุญครับผมเนาะ ขอให้เฮงๆรวยๆเด้ออย่าเจ็บอย่าจนครับผมเนาะ
เออเจริญพรเจริญพรให้โชคดี
ปูครับผม ครับผมปู
นี่นี่ สกอร์นี่ดังเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์
ตัวเลขปู
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เท่านี้
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์
เออสิบหน่วยนี่นะ
อ๋อครับผม
ใครมักก็ เอา
บนรุ่นล่างปูนี่
ล่างเด่นล่างนี่
ล่าง
เจ็ด ศูนย์เก้าก็ได้ถูกเลยใครมักซุ่มก็เอาใส่ก็ได้ผู้ผู้มักศูนย์แห้ง
เจ็ดศูนย์ มักศูนย์ดิปู
นี่อันนี้
ใส่ปู นี่ครับผมเนาะงวดที่แล้วครับเจ็ดสามครับผมเข้าตรงๆครับนี่ครับผมงวดที่แล้ว เจ็ดสามเข้าตรงๆครับปู่สามแปดครับงวดที่แล้วครับผมเนาะ นี่ครับผม มาตามตองวดให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ
เออเรียกบนเรื่องเฮ็ดไป
ก็ถือว่าเลขปู่สามแปด หน่อยคู่มากครับผมเนาะ นี่ครับก็ถือว่าเขาดีครับผม
เนี่ยชุบรับ
เจ็ดสามครับ
ขึ้นมา
ครับผมปู
อ๋อ ตัวนี้นี่เรียกบนนั้นมักออกมักสามตัวกบออก
ครับผมปู
สามตัว
ใส่ปู
มาสามตัวนี่
มาสามตัว
ปูเขียนมาเถอะบน
บน มาครบบน
นี่ครบบนสาม
เอาคือว่าดับดับเก่าสามสี่ปูบน
มันบ่มาเด่นนี่มัน
บ่มีติปู
ตลอดเด้เลยตัวบ่มีเออ
อ๋อมันมี
ปูเลยเฮ็ด
มันมีห้ามีแปดมีหนึ่งมีสองมีเจ็ดมีหกมีศูนย์แต่บ่มีบ่มีเก้าบ่มีสามบ่มีสี่
เออนี่ มา เออนี่มาสามตัวเลย
บนครับผม
นี่วางหันเถื่อน
ครับ
ปูเห็นบ่เขียนให้เบิ่งเสียเสียตัวบ่มานี่เลยมาหันก็ได้
ครับผมปู
นี่ บ่มีสามตัวซุ่มบ่มี
ครับ
แต่ละหมวด
อืม ครับผม
ปูมาเขียนใส่หัวนี่แล้วหัวนั้นสุดแล้ว
ครับผมปู
บนนี่สามตัว
ครับ แล้วปูถามเนี่ยลูกสาวปูถูกบ่ครับผม
ถึกเลยถึก
ถืออยู่บ่
เขาถึก เจ็ดสามเนี่ย
แกสาม <laughs> แล้วปูอันไม่ออกถูกครับไม่ออกครับผมไม่ออกถือบ่
ถึกเขาถึกหลาย
ไม่ออกวัดครับผม
ถึก ถึกหลายคนตัว
ถือ ครับผมปู
อุ้ย นี่แหละนี่
ถือหลายคนอยันตีปู
บนมันมันมันมาติดหนึ่งกับศูนย์อยู่
หนึ่งกับศูนย์เลยปู
หนึ่งกับศูนย์มันตัวเด่นก็มือนี่
ครับ ของลูกสาวปูเมื่อกี้นะปูเนาะเจ็ดกับแปดเนาะ
แม่นเลย
ครับผมมาเจ็ดครับผมลูกสาวปูสามแปดครับ งวดที่แล้วเจ็ดกับแปดงวดนี้เดี๋ยวปู
นี่เลย
ศูนย์กับหนึ่งวะงวดนี้
ศูนย์กับหนึ่ง
นี่ครับ
เขาแม่นแม่นเขาของมันอีหลี
เขาบ่ปูบ่นี่ครับผมงวดนี้ศูนย์กับหนึ่ง
อ่าศูนย์กับหนึ่งเลยมาเข้ากันเลยเข้ากัน
ลูกสาวปูนะครับผม ครับผมเนาะ
มาสามตัวได้อยู่นี่เด้อจับเอา
ครับผมดูด่วนๆครับผมเนาะลูกสาวปูสามแปดงวดนี้ครับ เลขวิ่งแม่นๆครับผมเนาะบนล่างครับผมงวดนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งครับ งวดที่แล้วเจ็ดกับแปดครับผมงวดก่อนก็ห่างหกกับเขาหาสองหาหางวดต่อมาก็เจ็ดกับแปดครับผมเนาะเข้าเจ็ดสามเจ็ดสามครับงวดนี้ศูนย์กับหนึ่งครับ
สอง สองหนึ่งแปดปูมักสองสองหลักร้อย
งั้นมาปู
สองหลักร้อยปูมัก
สองหลักร้อยเจ้
สองหลักร้อยเด้อปูมักสองหลักร้อย
มักตัวเลยปู
สอง ฮะ
แล้วก็หลังมาผมคิดถึงว่าผมจะมักผมมักเก้าผมว่าเก้าอันนั้นเจ็ดสามเก้ามันออกแปดสามเก้าผมคิดให้ปูด้วยนี่
นี่แหละน้ำแมนอยู่
โอ้ย
แมนอยู่
ปู เกิดผมถือสามตัวของเจ้าเนี่ยผมซื้ออัน
โอ้ นั่น
อ่า เจ็ดสามเก้าก็ไปกับแม่มาปูหกประตูไหมเกือบถือโอ้เสียดายครับผมเนาะ
ปู ปูมักมัน
ครับ
สอง หนึ่งแปดบ่วัน
งั้นมาปู
สองแปดหนึ่งสองสองแปดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งไป
อืม
อยู่นี่วะปูมักวะ
ผม
มีแท้เด้ออยู่นี่มีแท้เด้อมีแท้เด้ออยู่นี่เด้อสามตัวเด้อ
แม่นมาปูมีแท้ติ มี มีแท้ติปู
เออนี่
นี่ครับผมเนาะ
โอ้ปูบ่ได้
งวดที่แล้วผมผมขีดให้เก้าสามเจ็ดครับผมงวดที่แล้วผมขีด
หัวที่นั้นมาเบิ่งเนาะ
ผมขีดให้ปูผมจำได้เลยครับผมเนี่ย
อืมแม่น
<coughs> ครับ งวดนี้ผมกับมักศูนย์กับหนึ่งที่ปูแต่ว่าผมรับเก้าบนที่ปูเอาปู
บ่มีเด้อนี่เด้อ
แม่นบ่
บ่มี
ส่วนมากปูปูส่วนมากคนเห็นเก้าบนนี่ปูส่วนมาก
เสียรอด โอ้ยังกระทางเด้อบ่มาบ่มี
ยังกระสร้างเด้
อืมบ่มีก็บ่มีเลยในสามตัว
อืม ครับผม เพราะว่าเลขลูกสาวปูศูนย์กับหนึ่งครับผมเนาะเลขลูกสาวปูสามแปดครับผม
มาแท้อยู่นี่มาแท้
มาแถวที่ปู ดับ
สามตัวอยู่นี่
ดับเก้าดับสามดับสี่
บ่มีเด้อนี่เด้อ
บนครับผมเนาะ เลข
อืมผู้เดียวมันหัวเก่าหัวเก่า
ไม่น่าลงทุนครับผมเนาะ ยังปูมาเนี่ย
ผู้เดียวมันบังหัวเก่า
เอาไม่ให้เบิ้งครับผมหัวกอครับผมเนาะ นี่ครับ เลขลูกสาวปูสามแปดครับผมเนาะ งวดนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งครับงวดที่แล้วได้เจ็ดกับแปดครับผมเนาะ เพราะว่าสูตรนี้ผมก็ลงให้ เอฟ ซี ทางช่องดูอยู่ครับ เดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องเลย เลขลูกสาวปู่สามแปดมาด่วนๆครับผมจากกทม ลูกสาว ปู่ สามแปด ศูนย์ กับหนึ่งครับ ทำง่ายๆครับผมเนาะเอาหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างครับผมก็ได้ศูนย์ เจ็ดบวกสามครับผมเนาะ อี สาม บวกเจ็ดก็ได้ศูนย์ครับนับไปหนึ่งแต้มก็ได้ศูนย์กับหนึ่งครับ ลูกสาวปูสามแปดครับผมเนาะ สูตรนี้ทำง่ายนิดเดียวครับแต่ว่าเข้าดีมากครับผมเนาะ เอาหลัก นี่ครับผมงวดนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งเด้อ ของลูกสาวปูครับผมเนาะ สูตรนี้ เอฟ ซี ทางช่องคงรู้กันครับผมเนาะ <coughs> นี่ครับงวดที่แล้วครับผมเนาะ เจ็ดสามบนเจ็ดสามล่างเอาหลักสิบบนไม่ใช่เอาหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างอย่างนี้นะ ได้ศูนย์กับหนึ่ง
นี่เนี่ย นี่เด้
ใส่ปู
มันเบิดบางเขียนแหละปูเลยมาตัว นี่
อ๋อ ครับผมมาครบบนครับผมเนาะ มาครบบนห้าแปดหนึ่งสองเจ็ดหกศูนย์ครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องครับผมเนาะ
ปูเขียนไว้
มาครบบนครับ แม่นๆครับผมเนาะ เจ็ดตัวมาสามตัวครับ งวดนี้ เลขไม่น่าลงทุนบนก็มีเก้าสามสี่ครับเก้าสามสี่เพราะว่าไม่มีเนี่ย เจ็ดตัวนี้ครับ แล้วปูเอาจับคู่แล้วปูเหล็กปูมันนี่
ปูมักสองแปดหนึ่งสองหนึ่งแปดเนี่ย
เดี๋ยว
สองหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ด
บน
สองหนึ่งแปดนี่แหละ
ฮะสองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งแปด
ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวบทไหม
ล่างปูบนเนี่ย
ล่างก็ เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เท่านั้น
เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ดิปู
อ่าน่ะไม่ใช่
อ๋อครับผมเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ครับผมเนาะ นี่ครับผม แล้วปู สองเป็นหลักร้อยปะปูนี่โอ้
สอง
สองเป็นหลักร้อยครับผมเนาะสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งแปดครับผม เขียนสองหนึ่งเจ็ดสองเทือ นี่ครับผมเนาะ ตามนี้เลยเด้อ เอฟ ซี ทางช่องเด้อ นี่ครับผมเนาะ ปูถามเนี่ย มันใจตัวนี้ปูนี่สองตัวนี่ มันใจแห้งบ่
ปูมัก
งวดที่แล้วปูว่ามันใจเก็ตแห้งแห้งมาปูว่าครับผม ปูว่าครับผมเนาะงวดที่แล้วครับมั่นใจเจ็ดครับผมมาล้านเปอร์เซ็นต์ปูว่าครับผมงวดที่แล้วเนี่ย
ปูปูก็ว่าหนึ่งหนึ่งที่ป้าบนน่ะ
แม่นบ่ปูหนึ่งมาบน
แต่ว่าให้ร่องใบน้ำคือกันนะว่าทุน
ศูนย์มาล่างบ่ปูเด้
เออ ทั้งบนทั้งล่างแน่มือทุนกันมี
ครับผมปู
แต่ว่าปูแห่งมันใจแห้งแม่นหนึ่งเด้อบน
หนึ่งเดปูบน
เออหนึ่งบนเด้อ
นี่ครับผมเพราะว่าปูให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดบนครับผมเนาะให้เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ล่างครับผมนี่ครับ
ส่วน
งวดนี้วันที่หนึ่งเมษาครับผม ให้ เอฟ ซี ทางช่องผมเนาะรีบไปจับจองลอตเตอรี่ครับผม แล้วก็หา เข้ารถกลับบ้านครับผมเนาะสงกรานต์ครับผม
เริ่มเริ่มตัวว่ามีเท่านั้นเรื่องว่าเสียปูบ่บ่มาอีดี
อันนี้ปู
ปูแห้งบ่เขียนมาปูเขียนปูบัดนี้ปูเล่นมาเขียนเบิ่งมันบ่มาจะเขียนอะไร
อันนี้ว่ามา
ปูเขียนสามตัวมาหันละบ่มันมา
อ๋อเก้าสามสี่เลยปู
นั่นแล้ว ปูไล่เบิ่งมันบ่มาจักเทียอีหลี
ครับเก้าสามสี่ปูวาครับผมเนาะ
นั่นแหละบ่มาจักเทียเด้
ดับบนครับดับสามตัวเลย
บ่มีเด้ บ่มี
เพราะว่าทุกสำนักครับผมเนาะให้เก้าครับผมแต่ว่าปูสามแปด
นั่นแหละบ่มาปูบ่มี
ให้ดับเก้าบนครับผม
บ่มีเด้อ
เอาครับผมลองเบงครับผมเนาะ เพราะว่า ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนครับผม เพราะว่ากองสลากครับผมเนาะ เพิ่นเอาลูกบอลเขาครบอยู่ครับผม <laughs> นี่ครับแคปหน้าจอครับพี่น้องครับผมนี่ครับ เลขลูกสาวปู่สามแปดศูนย์กับหนึ่งปู่สามแปดจับคู่ให้สองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งแปดบนครับตัดเล่นสองตัวเอาครับผมเนาะ ล่างครับผมเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ครับผมนี่ครับแคปหน้าจอครับผมกระสุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ้งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผม